สวัสดี ไอ้เจ้าพวกมนุษย์ดาวโลกอ่ะนา ดูคลิปนี้จบแล้วอ่ะ ฝากกด Subscribe อ่ะ กดไลค์อ่ะ กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าไม่กดแล้วก็ มึงโดนตืบแน่
時は動き出す。
โอเค
ใจเย็นน้อง
เอ้ย
ไปแล้ว
เมื่อกี้เสียงใครวะเอ้ยเมื่อกี้เสียงใครวะตืดเลยเมื่อกี้เสียงใครวะเฮ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครตืดเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย
นะ
ยังไงวะตืด
เสียงเสียงเกี่ยวเสียงเกี่ยวด้วยเหรอเสียงอะ
ตืดตืดยังไงวะ
นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว
ฟังก่อนนะผมมีเหตุการณ์หนึ่งอะผมจะบอกว่าคุณต้อมมาหลอกผมว่าเขาว่าเปิดคลิปใน
โคตร
YouTube ว่าเขากำลังลูกบัตร โคตรเนียน
เออนั่นแหละคุณคุณ
เนียนสุด เนียนสุดในสามโลกแล้ว
คุณ คุณคุณคงคุณคงจะรู้แล้วเราว่าใครเป็นเนี่ย
เฮ้ยปั้นนายบริสุทธิ์นี่เราเห็นนายต่อสายไฟด้วยอ่ะ
เอ่
อ่าฮะ
อผมช่วยทำทานนะ
อืมจะเชื่อได้ไหมเนี่ย
เอ่
ให้พูดงี้
แยกย้ายกันแยก
อ
มันคือ
ย้ายกันทำ part ก่อนแยกย้ายกันทำ
อ่า
part ก่อน
อย่าอย่า
เอาเอาเอา
แล้วเดี๋ยว
อย่า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แป๊บแป๊บ
แยกย้ายกันทำ part ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานี่
อ่ะ แป๊บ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 พูดผมฟังก่อนฟังก่อน
เอางี้
ว่า
ถ้า
คนฮะ
ว่าว่า
พูดอย่างนี้เราสนุกวันเนี้ยเราจะสนุกกันไหมเนี่ยเราจะพูดกันอย่างนี้
ไม่รู้ดิ
สนุกอยู่ทุกคน
ไปก็บอก ไปก็วะ
ทุกคนนะ ทุกคนนะช่วยมาห้องนิวิเจนอีนิวิเจชั่นได้ไหมฮะ
วิจัยอยู่ไหนไม่รู้เลย
ขวาสุด ขวาสุดเลยนิวิเจชั่นน่ะ
อะไรคือเดวิจินชั่นวะ
นาวิเจนนาวีนาวีเคียแล้วนาวิเจน
ผม
นายเหี้ยนายเหี้ยเป็นยังไงเฮ้ยศพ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 
ผม พี่พี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ศพไหน
ศพศพ
ตัวศพอะพี่
โอเคมีตัว
เจอศพ
ศพซ้ายศพ
เดียว
เจอศพ
ใครวะ
พี่พี่เท่งพี่เท่ง
เท่งไม่ต้องมาเนียนเลยเท่ง
พี่เท่ง
สีดำ
คือ
ฮะเดี๋ยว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 
เท่งเป็นอะไรแกสอบไม่เท่ง
สีดำสีดำฆ่าผมสีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมี ทำภารกิจอยู่
ฟันฟันคิดเหมือนพี่ไหม
สีดำผมสีดำฆ่าผมฆ่าผม
ทำภารกิจอยู่เว้ย เดี๋ยว
สีดำฆ่าผม
ทำภารกิจอยู่เว้ยเดี๋ยวฝั่งนั้นก็มีไฟเอง
อ่ะพี่พี่เท่ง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 ทำมันพี่เท่งพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
เท่งเท่ง
อ่า
พี่เท่งอยู่ไหน
ทำภารกิจต่อสายไฟอยู่ไอ้เติมน้ำมัน
อยู่แล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันอยู่ห้องเติมน้ำมันอ่ะห้องล่างอ่ะ
เห็นเห็นเดินมากับคุณต้อง
แล้วแล้วพี่ต้อมอยู่ไหนพี่ต้อมอยู่ไหน
พี่เดินตามหลังเท่งเลยเว้ย
เอออยู่ด้วยกันเลย
โอ้คุณครับอย่าให้ผมตายฟรีนะ
ก็เห็นมันเป็นภารกิจตรงนั้นเว้ย
อย่าให้ผมตายฟรีนะ
เป็น
เท่ง
ตามหลัง
ภารกิจอยู่นั้นก็เลยเข้าไปทำ ก็เลยเจอ
ใช่
อืม
เป็นภารกิจตรงนั้นอ่ะ
เออ
ก็เลยเข้าไปทำก็เลยต้องบอกไม่ได้สังเกตไอ้ศพเฮ้ย
เชื่อ เชื่อ เว้ย
น้ำมันน้ำมันกลมกลืนกับพื้นแล้วศพอ่ะ
สี ขาวเป็นสีแห่งคุณธรรมไว้ยเชื่อผม
ใช่เหรอ
ใช่สีดำคุณควรจะโหวตสีดำ
อืม
เอ้ย
อืม
โอ้สีดำนะคุณปั้นเชื่อผมสิเพราะมันเป็นสีแห่งอธรรม
ใช่เหรอ
ถ้าถ้าคุณโหวตแล้วผมยังไม่ตาย
พวกคุณโหวตผิดอ่ะ โหวต
ฮะ
ไอ้ฟัน
ก็มานอน
ชนะเฉย
ก็ยังไม่ได้มานอน
ไอ้เต้าเนี่ยมาตามฆ่าเหรอเมื่อกี้ ตามฆ่า ไอ้เหี้ยมาตามฆ่ากู
วันหนึ่งวันหนึ่งผมขอเล่าเหตุการณ์ก่อนนะที่ผมโดนฆ่า
สะใจ
จะบอกว่าผมอะโดนคุณต้อมตามแล้วผมกำลังจะบอกทุกคนว่าเอ้ยทุกคนช่วยด้วยพอช่วยด้วยฆ่าเลย
เฮ้ยแบงค์เอ็มอย่าบอกดิเอ็มแม่งโคตรชั่วเลยเที่ยวบอกว่าสีดำเป็นสีดำเป็นโอ้
แล้วประเด็นคือ
ใช่สีดำคุณควรจะโหวตสีดำ
อืม
เอ้ย
โหวตสีดำนะคุณปั้นเชื่อผมสิเพราะมันเป็นสีแห่งอธรรม
เกมไม่หนุกเลยอ่ะ
แล้วประเด็นคือเซลล์นี่ ผมผิดอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เงียบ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 ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบเลยเงียบเลยปิดไมค์
เออเจ้านายสั่งเล่าเนี่ยเออ
ครับ ไปปิดไมค์ก่อน
อยากกิน อยากอยากเขมือบโรบี
คนนี้คนนี้
ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดก็ได้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เอ็งลองพูดอันนี้กูนี่กูนี้ดิเอ็มเอ็ม
อยากกินโร ไอ้เหี้ย reactor ใกล้กูด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
มัง
โอ้พี่แม่งอยู่อย่างไกลอ่ะ อยู่ห้อง โอ ทู เนี่ย
อัจฉริยะจังวะ
น้องเดมน้องเดมแปลกๆนะเฮ้ยเจอศพ
เออคุณ เห็น เห็นแล้ว เห็นอะไรไหม
พี่รู้เลยใคร
ใคร
น้องเดมน้องเดมวิ่งสวนทางมาเลย
ว่ามาครับ อะไร
น้องเดมวิ่งสวนทางกับศพมาเลยไม่ต้องมาเนียน
ผมอีกแล้วเหรอ อะไรโอ้ยผมอีกแล้วเหรอ
มี มี มีอะไรจะแก้ตัวไหมพี่ถามก่อน
มีอะไรจะแก้ตัว
คุณผมอีกแล้วเหรอ
อ่ะ
ไหม
ถามจริงผมยังไม่
อ่ะพี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมถามก่อนพี่ต้อมพี่ต้อม
เนี่ย
ว่า
พี่ถามก่อน
ผมก็เป็นอย่างเงี้ย
ว่าว่าฮะ
พี่จะส่งไหนจะส่งไหน
เจอศพตรงที่ทิ้งขยะเว้ย
อ่ะแล้วแล้วทำไมพูดคิดว่ามันอยู่นั้นไอไอไอน้องเดมมันเป็นไงนะ
มันวิ่งวิ่งสวนทางมากับพี่ไงเออ
จริงดิ
ไม่คือฟังผมก่อนนะคือผมมาเห็นคุณต้อมแบบวิ่งออกมาจากทางนั้นแล้วคือผมกำลังจะวิ่งไปกดไง
ใช่ ไม่ใช่น้องอยู่คนละที่เลย
หรอ
ไม่คุณโอ้ย
โหวตไปโหวตไป
อ่ะ
ปวดหัว
เชื่อพี่
เชื่อ
แล้วใครอยู่
เดี๋ยวก็เป็นผมอ่ะ
มีเพื่อนมีแล้วมีใครอยู่ตรงนั้นบ้างอะ
โหวตไปโหวตไปโหวตไป
เดี๋ยวคุณก็หมดความบริสุทธิ์อีกอ่ะโอ้
แล้วแล้วไม่ใครอยู่ตรงนั้นบ้างอะ
ทุกคนนะทุกคนไม่มีเลย
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
โน
มัน
เอ้า
พีโพ
ไม่มีใครเลย
แล้วผมอยู่ตรงไหนอะ
ไม่เชื่อใจผมสักคนเลยผมเกลียดพวกคุณ
เย้ ตาแล้ว
น้องเป็นไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนว่าน้องเป็นจริงหรือเปล่า
ผมเกลียดพวกคุณ ผมเกลียดพวกคุณ
นั่นไง
ผมบอกแล้วว่าคุณต้อง
อ๋อ
นั่นไง
เชื่อผมยังนะ